สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอยก็ว่างๆเนาะ ไปนั่งเล่นอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ก็จะให้ชมบรรยากาศหน้าร้านนะคะ ก็จะมีอ่าแย้นะคะ มาวิ่งเล่น มากัดกันไล่กัดกันอะไรประมาณนี้แหละนะคะ ก็ชมบรรยากาศนะคะ เอ่อนั่งเล่นอยู่หน้าร้านก็จะ เห็น อ่า นกบ้างนะคะ แล้วก็ สัตว์ตัวเล็กๆนะคะ บรรยากาศของหน้าร้านนะคะ ดู แย้นะคะ มีแย้ มีนกกระจิบกระจาบนะคะ แล้วก็ พวกแมลงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิ้งจกช่วงกลางคืนก็เยอะพอสมควรนะคะ จิ้งจกก็จะมาเล่น อ่า มา มากินแมลงนะคะ เพราะว่าแมลงก็จะมาเล่นไฟเนาะนะคะ ก็เป็นอำเภอ นอกๆนะคะ ก็จะมีพวก สัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแมลงนะคะ แมลงจะเยอะมากช่วงกลางคืนนะคะ พวกแย้ พวกนกกระจิบกระจาบจะเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาทำรังตาม ต้นไม้หน้าร้านนะคะ ก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้จนชินเลยนะคะ วันนี้ว่างไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็ถ่ายเล่นๆให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ก็อย่างนกกระจิบก็จะบิน วนอยู่แถวๆนี้นะคะ บางทีก็ ไปจิกรถบ้าง บางทีก็ อยู่กัน ตามนี้นะคะ เกาะตาม ตามร้านนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ไร้สาระนะคะ วันนี้ก็คือชมบรรยากาศหน้าร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหูกระจงนะคะ ที่พี่จอยปลูกไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีนกมาทำรัง ติดถนนก็จะพี่จอยก็ ปิดเสียงนะคะ ปิดเสียง รถผ่านไปผ่านมาเนาะ ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้ไม่มีสาระเนาะ ก็ให้ดูเล่นๆนะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ